น้องเน้น บ่าว ย่อเมืองสกลว่าบ่อยากสนใจบ่าวย่อเมืองสกลเนี่ยบ่เพิ่นเว้า สนใจแล้วยกมือขึ้นน้อง <laughs> มา มางมป่าน้ำบ่าวย่อหนูน้องมา มาเบิ่งน้ำกันว่าบ่าวย่อสิหาปลาได้บ่มื้อนี้ เครื่องมือหาปลาพี่น้อง มีข้อง มีแห ข้องนี่นอนโคโลอยู่พี่น้องพี่น้องในข้องตัวนี้ นอนโคโลอยู่ โอ้แม่นยังครับตัวนะครับ
เมี่ยงเมี่ยงหรือเหยื่อที่มัน้กินตัวใหญ่ฮะมันกินปลาช่อนใหญ่
โอ ปลาข้อใหญ่
ปลาข้อใหญ่
กินเมี่ยงมันค่ายว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังครับ
มันคายออก
เพื่อหยัง
เพื่อมันสิได้กั้นหายใจดน
โอ
เอ้อ
มันละคายน้ำเนื้อ
คายออกถ้ามันอิ่มนี่มันสิหายใจมัน หายใจบ่ดน
ครับผมโอ้มันละคายออก
มันละคายออก
เอาโยนขึ้นมาหมู่นู้นมันบ่ได้เมี่ยงมันนี่มันคือเมี่ยงคนบ่ <laughs> โอ้ นี่นี่นี่น้องแนนนี่ ปลาข้อใหญ่คายเมี่ยงออกเพิ่นเว้าเพื่อมันจะได้มุดน้ำเหิง ถ้ามันคาเศษอาหารนี้ มันสิมุดน้ำบ่เหิงมันละคายเมี่ยงออกเพิ่นเว้าแสดงว่าวังนี้มีปลาข้อใหญ่เนาะสวยเอาถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าปลาข้อใหญ่มันสิเป็นอะไร
นี่
ไฟกำลังลุกสวยเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย จี้ปลา กำลังดึงไม้จาน ขึ้นจากน้ำพี่น้องตัด เพื่อจะได้ว่านแห คันบ่เอาไม้ขึ้นมากะว่านแหบ่ได้ปลาลี่อยู่ในไม้ก็บ่ได้ปูได้ปลาพี่น้องเลย คือสินักเติบเนาะไม้นี่ใหญ่เติบได้อยู่เนาะ
เติบใหญ่เติบ
นี่นี่ กำลังตัดไม้ขาดแล้วกำลังจะเอาไม้ขึ้นซอยกันพี่น้อง โอ้มาตัดทางนี้อีกพี่น้องบ่ถ้าเอาขึ้นบ่ได้มันนักนอนซวยเนาะ
เออนักขนาด
ใหญ่ นักขนาด กำลังเตรียมตัวพี่น้องคล้อง แห
ส่งขาดว้า
ส่งกระคาด จะเตรียมตัวแล้ว ไปเดินตามเดินตาม ว่ามันสิบาทใดเอาจัด เฮ้ยพอดีเลยบอลเอ้ย หัวซักกระดิกอยู่หันแล้ว มานั่งเฝ้ายังครับนี่ มานั่งเฝ้ายังนี่คือว่าบัวว่านครับ
เดี๋ยวถ้ามันงอมจะก่อน
ถ้ามันง้อมก่อน
ให้เขาเอาก่อน
ทางพ้นว่านแล้วรอกำลังงมทางน่ะ
ให้มันงอม
แล้วมุดอีกแล้ว หนูสิได้ปลายังขึ้นมา
ทิมก็ดินเจ็บพอมันแท้
ปลายังคลอง
รุดมือ
รุดมือปลาข้อบ่
คนไหน
รุดมืออีก เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เบิ่งมันสิได้ปลาขึ้นยังขึ้นมาพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ทันละบ่โอ้ปลาข้อพี่น้อง
น้อย
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ข้องตัวใด
ถุงแงะของผมถุงแงะ
นี่บะ นี่บะ
ครับ
อ้าว ปลาข้อปลาข้อปลาข้อพี่น้อง
ขอขอ
มาแล้วมาแล้ว เอาตัวนั้นเดี๋ยวจัด จัด นานมนเมงกิ้ง กำลังลากแหพี่น้องเนี่ยบ่ได้ว่าน ลากไปเลยตัวนี้
เมิดเมืองมัน
สุดยอด จัด นาน ปลาข้อใหญ่สิมารีอยู่นี่
วันนี้อยู่นี่แล้ว อยู่นี่แหละ
กายเนี่ย
ถึงบ่
ปลาแล้วพี่น้อง ปลาสูตรเพิ่นเว้า เอายอโซ่บังเนาะตัวซ้ำใดพอได้ปิ้งเที่ยงบ่ ห่านโอ้ใหญ่เติบพี่น้อง อิ่มเที่ยงพอดีเลยเอาหยุดขึ้นมาจี้ปลาสะก่อนพี่น้อง <laughs> ยอมกันกินได้พี่น้องเด้อ เขาเรียกปลาสูตรเพิ่นเว้านะ
ของง่ายมาเนาะ
ใส่ของเพิ่นอยู่สายตัวไหนนี่บะ
ตัวตา
นี่บะ
ฮะ
ตัวนี้บะ
ฮอดตัวนี้
สวย สวยนี่บะ
เออ ง่ายนี่ล่ะ
เออต้มลุ่ม เอาปลาเอาย่อให้บังโน้สวยนั่น ปลาสูตรเพิ่นเว้า บ่แม่นปลาข้อเด้อเพิ่นเว้าแล้วมาแล้วมาแล้วเพมาพี่น้องโยโซ่บังโน้หามโอ้ สุดยอดพี่น้องจับเจือจับเจือจับเจือโอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเอาโซ่ได้บาทนี่ <laughs> สุดยอด จับโซ่ได้หำอยู่เท่งจับโซ่ได้บาทนี่ ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่พี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วดุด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  เป็นไดพี่น้องใหญ่พอบ่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดปลาข้อใหญ่ ระวังจะพลาด เริ่มเริ่มอยู่พี่น้อง ตอนนี้กำลังจุไฟพี่น้อง กำลังสิย่างปลากินเที่ยงพี่น้องเอ้ย อาสุด
ปลาสุด
อ่าโอเคจี้เที่ยง
อีเพีย
สุดยอด
บ่ายสอง เขาเที่ยงมึงละ
อาสุด
ปลาสุด
อ่าโอเคจี้เที่ยง
อีเพีย
สุดยอด
บ่ายสอง เขาเที่ยงมึงละ
ปลาดุกปลาดุกหนึ่งตัวทั้งนะ ปลาดุกมาอีกแล้วพี่น้องหนึ่งตัว
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง พอได้จี้พอได้เจ้ว ไฟกำลังลุกสวยเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย จี้ปลา สวยยังบ่มานบ่สวย
ยังยัง
ยังเนาะ ขึ้นมาสร้างเห
จักสิ มานหรือ
เบิ่งสองคนมุดโพมุดโพไปไหนของปลาดุกบ่ของ
ปลาดุกอีกแล้วครับ
ปลาดุกอีกแล้วครับท่านเพิ่นเว้า เอาหมานหมาน
ปลาดุกครับท่าน
ปลาอะไร ว้าปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วโพกนี่อีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกบ่ครับ
ปลาดุกยังบ่ได้
ยังบ่ดุกยังบ่ได้ <laughs> เฮ้ตัวนี้ปลาข้อตัวนี้พี่น้องนี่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 ตัวนี้แน่นอนปลาข้อนี่ ปลาข้อปลาข้อ เอา ใกล้สิมานแล้วใกล้สิมานแล้วพี่น้อง อ้าวสองแต้ม
นี่แม่มุดละพู
ข้าเหงื่อออกแล้ววะ
<laughs> เอาทางเบิ่งทางพ้น กำลังหมด พออีกแล้ว เป็นไงครับปลาดุกบ่ครับ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง โอ้มานปลาดุก สุดยอด เจ้านี้ไอ้รถหมดแล้วพี่น้องเบิ้งสิได้ปลายังพี่น้อง ปลายังครับ ปลาขาว
ปลาข้าว
ปลาข้อรุด เอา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 ให้มันได้เอาให้มันได้
ยังแห้งอยู่ของเรา
โอ้ปลายังแห้งพี่น้องสงสัย ใหญ่สงสัยใหญ่พี่น้องมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ปลาดุกมานี่เลยพี่น้องทางนี้ เจอปลาดุกทางนี้ก็ได้ โอ้แสดงว่าบังนี่ปลาดุกหลาย
กวบและขอนฮะ ตาม ขอนกวบแล้ว
ได้แล้วบ่ครับ
หายนอนก่อน นายโจ๊ก กลับไปหายายนอนเลยก่อน
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นปลาดุกสิปักมือพี่น้องมันหลายโพดฮะปลาดุกบ้องเดียวมันเกือบสิบกว่าตัวแล้วบ่ฮะ เกือบละห้าสิบตัวเนาะ บ้องเดียว เอาเบิ่งหนู เบิ่งหนูหมดอีกแล้ว ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาจะได้ปลาอย่างพี่น้อง เป็นได้ครับปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วครับ
พอน้อย
คนน้อย โอ้เฮาเขียนพี่น้องตัวนี้ ปลาข้อตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้ปลาข้อตัวนี้ปลาข้อพี่น้อง มาแล้วมาแล้วตัวนี้ก็มาแล้วปลาข้อตัวนี้ แจ๋ว จัด นะ เรียบร้อย เป็นได้พี่น้องหาปูหาปลาน้ำห้วย น้ำห้องห้วยนองคลองบึง
เอาเลย
เป็นตาม้วนบ่พี่น้อง พูนไทยอยู่ในน้ำหัวอยากหนาวแล้วว่าสั้น
เราอยู่ไปบกมันฮ้อนเลย
ใครอยู่ทางบกผลฮ้อนพี่น้อง <laughs> คนอยู่ในน้ำหนาวผลเว้า หาอยู่หากินแบบบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ย สุดยอดบรรยากาศทั้งหนาวทั้งฮ้อน อืมอยู่ไปในน้ำผัดหนาว ขึ้นมาผัดฮ้อนพี่น้อง จัด จัด บอลมาอีกแล้ว ปลาคอพี่น้อง มาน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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาคอปลาคอเจ้านี่
พี่ละปลาดุก
ทางพุ่นละปลาดุก <laughs> เจ้านี่ปลาข้อ แกงใส่ไข่มดแดงบอลเอ้ย สุดยอด นั่นหนึ่ง ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เออเจ้านี่มันปลาดุกขนาดเลยเจ้านี่ กำลังปิดกำลังปิด
เฮปลาดุกบ่ มองจะพงจานเลย
นี่นี่พี่น้อง ย่างปลาแบบลูกทุ่งเลยพี่น้อง มา สนใจเชิญ
โอ้ จุดนั้นได้แต่ ออกแค่ออกซิเจนมันเนาะ
ใกล้จะได้กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสุกกำลังสุก มาแล้วโป เพิ่งได้ตัวแรกเพิ่น <laughs> ตัวแรกแห้งมานอาจจะเจือนานาหาลุดมือเป็นเวียนอีกฮะ
เออ
<laughs> เอามาเอามา หลุดมือแล้ว
มันยังเต็มเต็ม
กวาดขี้เหงื่อมาโฮม ฮะกวาดขี้เหงื่อมาโฮมไว้ มีปาร์ตี้แน่เฮา
เอาเอาเอาลงคลองเอาลงคลอง ให้มันลงคลองซะก่อน
โอ้ยว้าวแล้วของตัวนี้บ่ได้ลงน้ำเลย
เออ เอาลงคลองนี่
มันบ่ทันได้ลงน้ำ
เออ
ตัวนี้พร้อมเลยได้อพี่น้องเด้อพร้อมเลยเด้อตัวนี้เด้อ
เออมาเลยนะ อันนี้ห้อยปืนนึงก็ห้อยอยู่พุ่น
มาเด้อไผ่สนใจเด้อพร้อมแล้วตั้มกำลังสางเห กำลังขึ้นมาหนาวแต่ตั้มก็ได้ เพิ่นมานปลาดุกเด้ อีกแล้วหมอนี่มานอีกแล้ว จุลุกอีกแล้วหนึ่งแต้มอีกแล้ว อ้าวเจ้านี่ขนอุปกรณ์มากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วพี่น้องบาทนี่ มาได้พี่น้องเอ้ยเชิญเชิญ มีเจียวปลาเด็กเจียวบักเพชร ปิ้งปลา โอ้ยเจียวปลาเด็กพี่น้องเอ้ยสุดยอด
ยอดของความแซ่บ
สุดยอดพี่น้อง มาเบิ่งอาหารมาเบิ่งอาหารชาวอีสานเฮาบ้านนอกคอกนา โอ้ยเจียวเจียวเจียวปูเจียวปลา ยามเด้อแกงเห็ด สุดยอด เมี่ยงผักให้กินลองเบิ่งไงนะตาตามเป็นอะไรรสชาติมัน
อยู่ไม่เข้าเฮาว่านี่เป็นเหนียวแท้
ผักเบนเครือผักเบนน้ำบ่เขาเขาผักเบนน้ำบ่ตาตาม นี่กินซองคนท่าพี่น้องซุ่มนั่นบ่ให้ขึ้นมา สงสัยเขาบ่หิวซุ่มนะ กินท่าเลย สุดยอดพี่น้องโอ้ยผักเบนเพิ่นว่าสุดยอดผักบ่ต้องไปหาไกลพี่น้องเอาอยู่ริมห้วยเลย ออกมันๆ ฟาดฟาดคมคมหวานหวานๆ สารพัดพี่น้องแซ่บสุดยอด นี่ เกี่ยวเฮานี่แหละนี่ อาหารโปรดของชาวอีสานพี่น้องปิ้งปลา อันนี้มะขามกวน นี่แกงเห็ดอันนี้ปิ้งปลาพี่น้องมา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  สุดยอดเลย
นอนเด้อ
กินสองคนพี่น้องกินสองคน
กินเลงก่อนแหละ
สมน้ำพันหิวกินท่าหมูพี่น้องเอ้ย จะเข็ดอะไรแล้วมันหิว หมูนั่นขึ้นมากินก้อนเลย แจ่วบักเพชรก็สุดยอดเป็นตาแซบขนาดพี่น้องแดงเจียงครึ่ง เขาเรียกเจียวปลาเด็กอยู่ริมห้วย
มันฮะเนาะ
สุดยอดสุดยอดเอา เอาขึ้นมาแล้วผู้นึงขึ้นมาแล้วผู้นึงขึ้นมาแล้ว กำลังมาสร้างแหพี่น้อง
การกำลังติดไม้เลยก็บ่ได้ป่าติดขึ้นมาซะ
อืม <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย กินข้าวแล้วก็ให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม ที่ให้มาถ่ายทำสู่พี่สู่น้องเบิ่งทั่วโลก พี่น้อง